การทำหลังคาเพิงมามาแหงนนะครับ แบบเอียง slope สองด้านนะครับ โดยปกติแล้วในส่วนของ Architect Roof นะครับ by Footprint เนี่ย เวลาเราสร้างตัว roof มาเนี่ย ประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็เราไอเอา define slope ออกไป สาม ด้าน ให้เหลือด้านเดียว แต่ถ้าเกิดเอียง สอง ด้านอย่างนี้อ่ะถ้าเอียง สอง ด้านอย่างนี้นะครับ อ่ะ finish ดูนะครับ มันก็จะกลายเป็น เอาใหม่ที footprint นะครับ แล้วก็เอา define slope สองด้านนี้ออก อ่ะมันจะเอียงท่าไหนดูนะ สาม ดี มันก็จะเอียงเป็นท่านี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ เพราะเราต้องการให้มันเอียงเป็นมาแหงนเอียงขึ้นอย่างนี้กับขึ้นอย่างนี้นะครับสองด้าน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการสันตรงนี้นะครับ เพราะงั้นไอตัวคำสั่งพวก roof พวกนี้มันจะใช้ไม่ได้นะครับ แม้แต่กับตัว roof extrusion เนี่ย ก็ใช้ไม่ได้เพราะมันต้องทำงานอยู่บนระนาบ อ่ะทีนี้ถ้าทำอย่างนั้นทำยังไง อ่ะให้ทำโดยนะครับสร้างตัวหลังคามันก่อนโดยที่ใช้ massing and site นะครับ in place ครับ อ่ะ mass หนึ่ง มาที่ top view ก็ได้นะครับ ทีนี้ top view เราก็ต้องมากำหนดว่าตัวโครงเราเนี่ยมันเท่าไหร่ก็อาจจะสัก สิบ เมตรนะครับแบบนี้ แล้วก็คูณกับ ห้า เมตร โอเค แค่นี้นะครับเรียบร้อย อ่า finish ครับอ่าก่อน finish ต้อง create form ก่อน edit place ครับอ่าต้อง create form ก่อนนะ เป็น solid อ่ะเสร็จแล้วมาดูที่ สาม ดี เราได้ก้อนแบบนี้มาแท่งนึงทีนี้ เวลาได้ก้อนแบบนี้มาแท่งเนี่ย เราก็จะต้องมาบอกว่าไอ้ด้านนี้นะครับ มันจะลดลงมาเท่าไหร่ ถูกไหมฮะ ก็อาจจะลงมาสักเอียงลงมาสองเมตร สองเมตรนะครับ โอเค พิมพ์เกิน อ่าโอเค แล้วด้านนี้ ด้านนี้นะครับ ก็จะลดลงมาเท่าไหร่ ก็จับลดลงมา แบบนี้นะครับ อ่าหรือสร้างเส้นให้มัน คือถ้าทำในส่วนของด้านนี้มันอาจจะทำยากก็ให้มาทำในส่วนของด้าน ด้านเล็บนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องกำหนดว่าดู สาม ดี เทียด้านนี้นะครับ ด้านนี้เราจะเอามันลดลงมาเท่าไหร่ แบบนี้ เพื่อให้เส้นนี้มันเอียงนะ มุมนี้นะ มุมนี้ เราจะได้เป็นหลังคาที่มันเอียงแบบนี้ เอียงมันดูเยอะๆหน่อยแล้วกันเนาะ มันจะได้ดูแตกต่าง เอียงต่ำๆเลย เห็นไหม ด้านหลัง มันจะเทมาด้านหลังเห็นไหม ส่วนด้านนี้ก็เทมาด้านนี้นะ ประมาณนี้ นี่คือ slope หลังคาที่เราต้องการ หน้าตาแบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็กด finish เลย เรียบร้อยนะครับ นี่คือขอบชายคาทั้งหมดทั้งสี่ด้าน ต่อมาเราก็มาที่เลือกอันนี้นะครับ ถูกละ massing and site ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น roof นะครับ แล้วก็เลือกหลังคาชุดนี้นะครับ เรียบร้อย ก็เลือกว่าจะเอาตัวไหน สิบ เซน สิบสาม เซน สิบห้า เซน ก็เซตตัว Family ไว้รอ แล้วก็เกลี่ยปุ๊บ โอเค เราก็ได้ตัวหลังคามาแล้ว ที่เหลือเราก็จะได้ work plan ในการทำงาน ก็ใส่ Architect ใส่ใส่ Structure ครับ ใส่ Beam System อ่ะ เลือกเป็น Beam System เป็นตรงนี้เป็น Fixed Distance ก็ได้ อ่า ตรงนี้เป็นเหล็ก C ห้าสิบคูณร้อย at หนึ่งเมตรนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ Set Work Plan Pick a plan โอเค อ่ะมันจะพลิกระนาบนี้ได้ไหม เลือก อ่ะ กดโชว์ดู ระนาบจะดูแปลกๆหน่อยนะ เพราะเรามันเอียงแปลกๆ โอเค นะครับ กด อ่า เลือกก่อนนะ ยังไม่ได้เลือกเลย โอเค เลือก อ่า Beam Direction เราถูกไหม เราจะวาง อันนี้จนทันเนาะ ถ้าเราวางแปเราต้องปรับด้านนี้จากหน้าไปหลัง อ่า แบบนี้นะครับ วางแปนะ แบบนี้ เสร็จแล้ว ก็กด finish โอเค เราก็ได้แปมานะครับ เรียบร้อย ก็อันนี้คือแป เดี๋ยวกลับเป็นเฉดดู กด hide ไป E S โอเคนะครับ แปวางรูปเนี้ย บางทีมันก็วางยากนะครับ แต่ถ้าพอใช้ตัว massing and site ช่วย มันก็ทำให้เราวางได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่วิธีคิดก็ ก็ไม่ยากนะ ก็ประมาณนี้ โอเคครับ